พาเล่นเกมอย่างนี้ไหมถ้าถ้าครูปรีชาเล่นเกมแจกบัตร
สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูง
เนาะจะเป็นแบบ
อังเปาเมื่อกี้เอ่อ
เกมแจกบัตรกลุ่มปิดอย่างนี้ไหม
สวัสดีครับเอ่อคุณสุสายสวัสดีอาจารย์ถ่ายใหม่ครับผมอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สาวจันก้ามโก แจกบัตรสองบัตรอะไรอย่างเงี้ยบัตรละ
สวัสดีครับอังเปาสวัสดีครับอังเปาสวัสดีครับ
สองสามร้อย ครับ
ขอเวลามันหมานครับเฮงๆ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับเมื่อกี้เอ่อส่องมาแล้วเจอนมเอ่อปุ๊กลุกเลยถ่ายใหม่
อ๋อเจ้านปุ๊กลุก
เจอน้องปุ๊กลุก เนี่ยโอเคเนี่ยถ่ายได้
ป่าเพราะอะไรปุ๊กลุก
โอเคเห็นนมไง เอาปุ๊กปุ๊กลุกสวัสดีครับปุ๊กลุกครับขอให้ปุ๊กลุกมันหมารวยๆ
อันนี้ไม่ใช่ปุ๊กลุก
อ่ะชื่ออะไรคะ
ก้อยค่ะ
อ่าก้อยชาลินีครับโอเคครับขอโทษครับ อ่าก้อยชาลินีสวัสดีครับน้องครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผมด้วยความเคารพผมพยายามพูดอ่าโทรศัพท์ใกล้ไมค์ครับผมไม่รู้ว่าดังหรือเปล่าแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ก็ก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันครับผมตอนนี้ผมพูดดังสุดแล้ว กราบสวัสดีครับครูเอกราบสวัสดีครับครูเอครับ ครับครูเอครับวันนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครูเอ ครับสวัสดีครับแม่สาม สวัสดีครับอาจารย์อาจารย์นนตรีครับโอ้โหคนนี้โอเคขอบคุณมาก ครับแฟนเสด็จครับของบอสโจยามนินครับผม มาเจอคนสวยหน่อยซุปตาคนที่สอง ของ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เห็นถ่ายหลังก็พอแล้ว ขอบคุณมากนะน้องปัน สวัสดีครับบรรยากาศทั่วไปครับผมตอนนี้ก่อนแมวล่าสวัสดีจ้าโอ้ยคนสวยโถวันนั้นถ่ายอย่างนั้นอยู่นี่ครับคนสวยของเอ่อเป็นเอ่อเป็นผู้สนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเครื่องดื่มต่างๆครับผมอันนี้คนน้อยคน
สวัสดีค่ะ
ครับผมอะไรนะฮะ
มีลูกชิ้นขายด้วยป่า
อาลูกชิ้นขายด้วยอะไรเดี๋ยวครับขายลูกชิ้นด้วยนะครับ อันนี้ลูกชิ้นอะไรฮะ
ก็มีหมูมีไส้กรอกมีเกี๊ยว
อ่า มีทุกอย่างโอเคขอให้ขายหมดไวๆนะนะจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับ
ซอสไก่ แล้วก็มีโสมแจกด้วยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชื่น
จ้าสวัสดีจ้า
ช่องผม ฝาก ครับผมฝากช่องหน่อย
อ๋อฝากช่องนี้เลยฝากช่องให้
ช่องป๋ามดดิ
ฮะ
ฝากช่องป๋ามดด้วยฝากช่องพี่ชื่นหน่อย
อ๋ อฝากเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อเขามาเบิ่งเขามาชม
นะ
เอ่อกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องป๋ามดนะพี่น้องเด้ออย่าถิ่มอย่าปลาอย่าอะไรอย่าอะไร เพิ่งเฮ็ดเดี๋ยวนี้คนติดตามหลายไปแล้ว คน
ฮะ
คนติดตามเยอะยัง
หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย
หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยพี่น้องอยากได้หลายกว่านี้เอาให้ไม่ได้เป็นแสนพี่น้องเป็นแสน
โอ้ขอบคุณมาก
เดี๋ยวสิหาคลิปนั้นคลิปนี้ให้พี่น้องเมืองอยู่หลังห้านอยู่หน้าห้านการเดินทางพี่น้องถ้าเบิ่งป๋ามดลุยเลย <laughs> ครับครับคร
โอ้ โอ้ ขอบคุณมากครับพี่จืดครับสวัสดีคัรับ
บ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญลาดเชิญครับ
แมวล่าแมวล่า กำลังรอครับ
ครับผม ครับผมไปเชิญเลยปุ๊กลุกเลย ครับ โอเคเชิญครับเชิญครับ มันมัน จื้นมันมันจื้นมันมันเชิญโอเคโอเค สวัสดีครับพระเอกวัดฝากช่องหน่อย โอ้พระเอกวัดนี่มองเมื่อไหร่ก็หล่อทุกทีขอสักสิบนาทีนะ สวัสดีครับ ป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official ด้วยความเคารพอย่างสูง แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านตอนนี้แมวล่าใกล้จะเป็นกลุ่มปิดแล้วป๋ามดต้องถ่ายใกล้เสียงมันต้ามันอัดไม่ได้ เลยขยับออกมาถ่ายไกลๆครับผมเดี๋ยวลองขยับไปดิ ดนตรีไม่เล่นขยับไปใกล้หน่อย ถ้าดนตรีดังแล้วมันจะซ่าลำโพงอาจจะไม่ดีต้องไปตรวจสอบอีกที ครับผม เริ่มใหม่เลย อันนี้แมวล่าของเราสำหรับค่ำคืนนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด ผู้ที่ยังไม่ซื้อตั๋ว สนับสนุนองค์กรเราก็ ร้อย ยี่สิบเก้าบาทนะครับผมวันนี้ร้อยยี่สิบเก้าบาท สวัสดีครับทุกท่านครับ กล้องครับ อันนี้เราถ่ายหน้าเพราะในนั้นก็มีอยู่แล้ว อันนี้ครับผม ครับผมนี่เราถ่ายแค่นี้แล้วก็จะไปข้างหลัง ครับผม ไปเรื่อยๆครับหน้าเวทีผ่านไปแล้ว อ่า พูดให้ดี เสียนนท์พูดให้ดี เสียนนท์พูดให้ดีใครอยู่ข้างหลังอ่ะ พูด
นางเอกใหม่
นั่นเองไง
คอนวอยใหม่คอนวอย
มาสมัครงานเหรอคะ
ครูเอจะให้เป็นคอนวอย
ฮะ
มันมีเลย
เหรอ จะเป็นคอนวอยเหรอ ครู อ่าเสียนนท์อ่าเสียนนท์เขาให้เป็นอะไรนะ <laughs> อันนี้แฟนเสียนนท์ครับอ่านายใหญ่ของอ่าอ่าเสียนนท์นะครับตัวจริงสวยกว่าในกล้องเยอะแยะเลยนะครับสวัสดีครับ ไปเรื่อยๆครับผม อ่าเดินไปครับผมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันได้ยินชัดถ้ามันเสียงดังครับก็เดินไปบ้านบอสดีกว่าเงียบดี สวัสดีครับ สวัสดีครับครูปอคนสวยสวัสดีค่ะเราถ่ายบรรยากาศเนี่ยรถเต็มไปหมดเลยครับผมเนี่ย เนี่ยรถเต็มไปหมดรถศิลปินรถคนมาดูอันนี้รถศิลปิน รถคนมาดูนะครับผมเนี่ย อันนั้นก็ อันนั้นก็ ช่างรับถมที่ ได้โอกาสมาดูด้วยครับผมมีพระมาด้วยหลวงพ่อ ครับผมเมื่อกี้ให้ไปเป่าหัวทีนะมาจากเยอรมัน นมัสการหลวงพ่อเขามาจากจากหลวงพ่อเขามาจากเยอรมัน แล้วไปถ่ายหลังดีกว่าเงียบๆธรรมชาตินอกหน้าเวทีก็แสงไฟแสงสีนี่ไง ครับผม จบแบบเท่ๆครับ แต่ว่าเอาสักคลิปครับผม วันนี้เอ่อมัว เอ่อยุ่งกับงานเลยไม่ได้ได้ไปห้าคลิปก็เอ่อคลิปที่หกครับผมเดี๋ยวดึกๆอาจจะถ่ายอีกคลิปถ้าแฟนคลับ เอฟ ซี ไม่หลับอะครับผม มาถ่ายเดินมาบ้านบอสเนี่ยมันดังแล้วพอดังปุ๊บมันก็ไม่ค่อยได้ยินครับผมมันซ่าผมถ่ายไปสองคลิปมันซ่าสองคลิปเลยต้องเดินกลับออกมาข้างนอก แล้วต้องไปสอบถามว่ามันเป็นยังไงทำไมได้ยินเสียงดนตรีแล้วมันซ่าโทรศัพท์ ครับผมนี่บ้านบอสครับผม เงียบเลยฮะ บ้านบอสแล้วก็ หลังบ้าน หลังบ้านเงียบว่า บอสคงแต่งตัวอยู่ครับผม ใครลองรู้เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกัน ครับผม ครับ ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ละ แต่ข้าวข้าดงกองสูงเสียดฟ้า
ฝากตู้ฝากตู้บลูทูธชอช้างหน่อย
ครับอ่าตู้ชอช้างครับผม
ครับ
ตู้ชอช้างไงผมพูดไงบอกมาเลย
เจ็ดพันห้าครับโอนไปเลยครับเดี๋ยวส่งถึงที่
อ่ามันเป็นตู้เป็นตู้กี่กี่แอมป์
ตู้บลูทูธครับ
อ่ะ
ตู้บลูทูธก็เอาให้เอาให้ฟังไลฟ์สด
อ๋อเอาตู้บลูทูธเจ็ดพันห้าครับผม
ครับผมหนักผมเดินไปก่อน
ครับผมขอบคุณมากครับเสี่ยนนท์ครับครับผมราคาเองเท่าไหร่ลดได้เน็ตเท่าไหร่ครับ
เจ็ดพันห้าครับ
เจ็ดพันห้าโอเคราคาเดิมเจ็ดพันห้า เราไปเดินแมวล่าหน่อยดีกว่า น้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ที่แขนส่งเธอ ใจนั้นเด้อเห็นให้ชุ่มเจ็บแบบเท่ๆเจ็บแบบนุ่มๆ เพื่อนสุขหัวใจสบาย เดี๋ยวดูแมวล่างหมดเลย เออได้ยินบ้างไม่ได้ยินก็กล่าวขอโทษครับผม ไม่เอาหรอ ก็มี อ่าพระเอกเอก ยายจื้นโบ้ หลายๆคนนะเราดูในดูในช่องไหนนะ ดูในช่องอ่าสาวน้อยแฟนแฟนเพจนะครับผม ดีครับ อ่าขอเชิญออกไปข้างนอกครับคุณตีตั๋วมาหรือเปล่าครับผม
ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
ครับแล้วคุณตีตั๋วมาครับ
ฮะ
ผมเป็นการแล้วขอเชิญคุณออกไป ครับผม มานั่งดูด้วยแบบ ฮะ
การไม่เป็นประกาศมาก่อนชุดดำอ่ะชุดดำใส่หมวกอ่ะ
ครับ
ชุดนี้ไม่ใช่ชุดกาด
ไม่ ไม่ใช่เอาไม่เป็นไรยกเว้นไปให้ดูเที่ยวเดียวแต่ว่าแต่งชุดการมาคุณมานั่งนี้ไม่ได้นะ เห็นว่านั่งดูแบบกับภาพนะไม่ขยับตัวเลย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ไปแล้วครับผมก็ไปแล้ว
ไม่ไม่ เป็นแฟนแฟนแฟนคลับของใครครับผม
แฟนคลับ แฟนคลับลูกกระพาแม่ลูกกระพา
ดูอะไร คนเดียวเลย
ได้คนเดียวแล้วต่อไปสูงขึ้นมาก็จะเป็นแฟนคลับสู่สายใหญ่
คนเดียวก็ เออเราก็คุยกันได้หน่อยโอเค
เพชรบ้านแพง เชื่อใครมาก็เป็นแฟนคลับ
เออ อ้าว
เอาสายใหญ่อยู่ในใจอยู่แล้ว
หัว อยู่ในใจเสมอ
ถูกไหมอยู่ในใจเสมอชอบชอบชอบอยู่แล้ว
ขอบคุณมากครับ
ไปเล่นมาเอาดัง
ครับผม ครับผม นี่อันนี้ ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับผม สาธุ นี่เป็นเวทีครับผม วัดศรีอุดมเป็นคนร้องครับผม พระเอกของเรา รูปหล่อด้วยรวยด้วย ตอนนี้กำลังสร้างบ้านที่สระว่ายน้ำเลยนะครับผมแฟนคลับ เอฟ ซี ท่าน โอ้โห เมื่อไรนี้รู้เลยว่าเป็นของพระเอกวัด
จ้า
นะอันนี้แม่ยกของวัดนะครับผม ผมเห็นมามามาทุกครั้งเลยนะโอเคครับโชคดีครับรวยๆมันๆครับผมสวัสดีครับ ว่าไงครับพระเอกต้น สวัสดีเอาวันนี้บอกว่าจะลาไง
ลาช่วงลำครับ
ฮะ
ลาช่วงลำ
อ๋อ ลาช่วงลำใช่ไหม อ่าพักผ่อนพักผ่อนเยอะ
ช่วงคอนเสิร์ตร้องอยู่เพราะว่าเพราะว่าต้องได้ร้องคู่บอส
ครับร้องอยู่ โอ้โอ้หล่อเนี่ย
ต้องได้ร้องคู่บอส
หน้าตาดีมากเลย ทำบุญด้วยอะไรทำไมใช่ไหม
อยู่นี่แหละเรา
ไม่ ทำบุญด้วยอะไรทำไมหน้าตาดีจัง ไอ้วันชาตินี้ผมจะทำไปก่อนชาติหน้าเผื่อผมจะหน้าตาดีบ้าง ใช่ไหมเอกต้น
ไม่ขึ้นแมวล่าปะ
อ๋อไม่เอาขี้เกียจเดี๋ยวไปมันถ่ายยูทูบอยู่ผมไม่ได้อะไรไม่ได้พูดอะไรกับเขาขอบคุณมากครับเอกต้นครับ แม่ติ๋ม อันนี้สวยแล้วคุยได้แล้ว โอ้โหแต่งตัวอย่างนั้นนางพญาจริงสวยจริงๆเลย
ขอบคุณค่ะ
อ่าผมถ่ายห้าคลิปอะแม่ติ๋มแม่ติ๋มคลิปเดียวอ่ะเอาผมถ่ายห้าคลิปแม่ติ๋มคลิปเดียวเอาผมอยู่เลย แม่ติ๋มถ่ายอ่าคลิปเดียวผมห้าคลิปเอาผมอยู่เลยอ่ะ <laughs> โอเคนะแม่ติ๋มนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ใส่เนี่ยหมอลำ ไฟแดงมีแฟนคลับให้ผมสัมภาษณ์น้องอลิสานะ แต่พี่ก็ไม่ได้สัมภาษณ์สักที
เดี๋ยวจะมีล่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไป
ได้ไปเรื่อยๆไม่เป็นไร อ่ะวรชัยรูปหล่อ
สวัสดีครับ
หล่อตลอดกาล แฟนคลับ เอฟ ซี ที่สลบ
ไม่สู้ป๋ามด
โอ้
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะขึ้น
โอเคโชคดีแล้วกัน
เวลาแล้วครับผม
โอเคครับ แมวล่าครับผม เอ่อโอเคเริ่มต้น ครับผม โอเคน้องสุสายใยครับสวัสดีครับเจ้านาย สวัสดีครับ ก็ช่องเมื่อกี้นี้แบบว่า มันใช้ไม่ได้เสียงมันดังลำโพงมันแตกเลยมาถ่ายใหม่ <laughs> โอ้ยใครถ่ายโอ้ยโอ้ยเสื้อสีชมพูใครเนี่ยโอ้ยโอ้ย
ทำผม
ใช่คำว่าทนพยากรใครเนี่ยมันทำไมสวยจังโอ้ยอยู่ไม่อยู่
ดีๆนะพี่มดซ่อมไม่ได้
เอ๊ะ สวยจังเลย ใครอ่ะผลเวลากรสวยเนี่ย ยิ้มสวยด้วย
ผู้จัดการไฟไม่รู้คน
อ่าอาวิจารณ์ผู้จัดการนะน้องฝ้ายครับบอกว่าผมเวลากรสวัสดีใหม่เมื่อกี้นี้เมื่อกี้ถ่ายแล้วยกเลิกไปแล้ว อันนี้ถ่ายใหม่
อันนี้ถ่ายใหม่ใช่ไหมครับ
ถ่ายใหม่ครับฝากช่องป๋ามดหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพลปรากรรูปหล่อของเราสาวกรี๊ดสลบเมื่อลงเวทีสาวกรี๊ดนี่นะลงเวทีทุกครั้งอ่ะ จริงๆแฟนคลับเยอะเลยคนนี้รูปหล่อ อันนี้ก็เขาโอเคครับน้องน่ารัก
เก็บให้มันเก็บไปเถอะพี่มันเป็นอีกระตูน
ครับผมอาน้องฝ้ายนะขอมันหมานะวันนี้นะเฮงๆรวยๆครับครับผมสวัสดีครับ ไปเรื่อยๆครับผม เสียงมันดังไม่รู้ว่าคลิปนี้จะดีหรือเปล่าด้วยความเคารพครับผมก็ถ่ายไปเรื่อย มาครัวดีกว่าเสียงมันดัง เอาสคริปต์ถ่ายแบบบรรยากาศเรื่อยๆฮะ อันนี้ใครมาซุ่มอยู่เนี่ยยังไม่เห็นเลย อ่ะ มาเจอบัดดี้อีกแล้ว ทำอะไรครับอาจารย์บุตร ทำอะไรอาจารย์บุตร กินข้าวเหรอ มีอะไรมั้ย อะไรอาจารย์ หมูไง อะ อ๋อ อะไรน้ำเปล่าน้ำชาโอเคตามสบายอาจารย์ ตามสบายครับอาจารย์อันนี้ก็ที่ของบอโจ นะครับของเราครับผมมาถึงนี่เลยโรงครัวกว้างใหญ่ไพศาลมาก ครับก็คลิปนี้ก็ เดี๋ยวไปจบที่อาจารย์อีกคนกำลังแต่งตัวอยู่ครับผม คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะดนตรีมันดังแล้วก็ฟังไม่ออกเลยว่ามันจะชัดเปล่า ถ้าถ้าไม่ดีก็ผมลบออกเลย ถ่ายใหม่ นี่อาจารย์ก็พักกินข้าวอยู่ให้แมวล่าเขาดำเนินการอยู่ครับผม มันมานะอาจารย์อุทิศ
ครับ
กลับมาจากบ้านแล้วใช่ไหม
กลับมาแล้วครับกลับมา
เอาโควิดมาหรือเปล่า ไล่เราทันหรือเปล่าเราขับมาเท่าไหร่
ผมขับมาร้อยหนึ่ง
อ๋อร้อยโควิดไล่ตามมาแปดสิบไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ถือว่ารอดตัวไป
ตามไม่ทันตามไม่ทัน
อ่าอาจารย์วิจิตรสวัสดีครับโอเคครับวันนี้พักผ่อนก่อนใช่ไหม เดี๋ยวคือละอันนี้เพลงอะไรจบแบบเท่เลยแหละ ใช่ป่ะโอเคงั้นลองทายโอเคครับอาจารย์พักผ่อนครับ โอเคครับ มันมานะ มันมานะพ่อพญา
ครับผมครับ
เราพรุ่งนี้ว่างเราต้องมาเรียนอ่าอย่างนี้หน่อย ลำเพลินเต้ยเสด็จกันหน่อย แต่โควิดคงไม่มีแล้วนะนะ
ครับครับ
โอเคมันมาครับ สวัสดีครับทุกท่านครับนี่เป็นเต็นท์เนี้ยยังไม่ได้สร้างแล้วก็นอนกันแบบนี้ครับผมเนี่ยเต็นท์เรียงติดกันเลยครับผมเนี่ย ครับผม ผู้อยู่เด้อถ้าเธอนอกใจ ผู้เบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโมยื้อใจ ให้เจ้าลา เธอดีน้ำสุยางเธอน้ำสุยางยังมีน้ำตาอันนี้ข้างหลังนะครับผม ครับผมแฟนคลับ เอฟ ซี บางทีก็สอดแทรกอะไรไปบ้างเอ่อมีสาระมีสาระก็กล่าวขอโทษด้วยความเคารพอย่างสูงครับคลิปนี้แค่นี้นะครับผม เดินมาหลายรอบจะดีหรือเปล่าไม่รู้คลิปนี้ผมกราบแฟนคลับด้วยความเคารพผมถ่ายแต่คลิปมา ผมบอกว่าแต่คลิปมามันยากมากเลยครับผม มันอุปกรณ์หลายๆอย่างเครื่องอ่าไมค์เมยทุกอย่างที่มันต้องเตรียมอ่ะกว่าจะออกมาเป็นคลิปมันมันยากนะครับผมบางทีผมถ่ายไปสามคลิป ได้คลิปเดียว บางทีผมลงไปแล้วไม่มีเสียง มันก็ผมก็พยายามปรับปรุงแก้ไขอ่าคลิปของผมไปเรื่อยครับผม ถ้าคลิปไหนไม่ดีหรือว่าไม่ถูกอารมณ์เสียงค่อยก็กราบ ขอโทษแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับหรือว่าอภัยให้ป๋ามดด้วยนะครับเพราะมือใหม่จริงๆครับผมด้วยความเคารพครับสวัสดีครับผมรวยๆครับผมสวัสดีครับ